120 นิพนธ์ตุลาการครับทีมอู่ช่างเหน่งคลอง
ครับ
5 ไฮเวย์ไดโนเจ็ต39 ออโต้คาร์หมูลังสิต K&KV จูเนอร์ช่างต่อลพบุรี
<laughs> คันนี้นี่เข้ามาด้วยเวลา 8.375 ครับ
ทีมงาน Cleaning นะครับ พื้นผิวแท็กอยู่นะครับ ไม่เอาแฮร์รี่ละ
ครับ อ่า
ไอ้ต้าก็เอาไปเล่น
อ่า
รายการอื่นเขาก็เอาไปเล่น
ครับ
รายการเราคิดแท้ๆ
<laughs>
ไอ้ต้นเป็นคนคิดนะ
อ่า
ไปเล่นกันหมดเสียของ
<laughs> 120 ครับ เข้ามาด้วยเวลา 8.375 ครับ
8ไม่มีที่ยืนอ่ะ
ณตอนนี้ครับคุณตายังยืนหนึ่งอยู่
ก็ยืนแบบปิ่มๆขอบผา
ครับ
ก็พูดกันตามหน้าเกมนะ
ครับผม
พี่บุญตาสปีดีอย่าโกรธกันก็ 8.5 ก็ยังไม่ใช่เวลาที่ เปรียบดวบที่สุดในรุ่นของโปรซิก
โอ้เปรียบดวม
พี่ดุ๊กป่วยแล้วทำไมไม่เอาดีเจต้นมาแทนครับจิมมี่
โอ้โหท่าน
เขาทำงานใหญ่โตแล้วครับ
<laughs> คุณรู้ไหมว่าดีเจต้นที่คุณเห็นเนี่ยมาตลกโปกฮากับพวกเราเนี่ยผู้บริหารนะฮะ
ถ้าเขามาค่าตัวเขาต้องมีชั่วโมงละแสนมั้งครับ
ครับ
เขาไม่มาแล้วครับ เขาอาจจะมาแจมในปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าว่างโอเคเข้ามา
ถ้าว่างเขาก็จะมาครับคือไม่ใช่เราไม่เชิญเราเชิญทุกคนครับที่จะมา standby แทนพี่ดุ๊กอะแต่มันฉุกละหุก
ครับ ครับ
พี่ดุ๊กป่วยแบบก่อนหน้างานอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวแทนมันไม่มีขอบคุณทุกท่านที่ชี้ทางอะไรให้พวกผม
อืม ครับ
นะครับก็เข้าใจได้นะครับ ขอบคุณมากๆ ต้อง7ครับ120ยังไงก็ต้อง7ครับ ดีครับ นี่คือเสียงออกตัวที่ดีที่สุดแล้วมีหูฉลับซ้ายครับ มียกครับรู้เลยครับ ยกเลยแล้วแตกแล้วครับ เครื่องแตกแล้วครับ โอ้ย
แทบขาดใจ
โอ้โห ดูภาพไม่เร็วกันครับ
ภาพช้าครับ
ครับผมขอบคุณฮะ ออกสวยมากครับจิมมี่
ครับผม
สวยเลยฮะ
ตรงเลยนะ
ออกพอดีหน่อยตรงเนี้ยมีเป๋
เนี่ยโอ้โห มีเป๋อะ
ยก นี่ยกละ ยกปั๊บ carry speed ต่อ
ยกแล้ว เติม
ยางมันดิ้นแล้วครับ
เติมเติม
แล้วก็ไม่ให้กูดูเครื่องแตก
<laughs> นี่ฮะ
OB มึงเติมกระท่อมเดี๋ยวนี้เลยนะ ของดาวละ
<laughs> นอนน้อย นอนน้อย
ของมึงดาวละ